สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพัทลุงมีภารกิจหลักเกี่ยวกับการบริหารและการจัดการศึกษา ตามที่กฎหมายกำหนดในพื้นที่จังหวัดพัทลุง เป็นหน่วยงานที่ปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใสและมีคุณธรรม โดยในปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลการประเมินคุณธรรม อยู่ในระดับองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ภายใต้การนำองค์กรโดยนายศักดิ์จิตมาจิตศึกษาธิการจังหวัดพัทลุง หลักธรรมทางศาสนา มีการดำเนินโครงการและกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมการเจริญสมาธิก่อนเริ่มปฏิบัติงาน จากการดำเนินกิจกรรมสังเกตว่าบุคลากรมีจิตใจที่ผ่องใส สมองปลอดโปร่งสามารถปฏิบัติงานและดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สามารถนำหลักคุณธรรม จริยธรรม การเจริญสมาธิ มาปรับใช้ในการปฏิบัติงานและดำเนินชีวิตได้ การเสนองานมีความผิดพลาดน้อยลง วิถีวัฒนธรรมไทย มีการดำเนินโครงการและกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการแต่งกายผ้าไทยในทุกวันศุกร์ บุคลากรในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพัทลุง เกิดความตระหนักและภาคภูมิใจเห็นคุณค่าในการรักษาเอกลักษณ์ประจำชาติไทย และได้ร่วมกันอนุรักษ์สืบสานความเป็นไทย เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่สืบไป กิจกรรมหิ้วปิ่นโตไปวัดส่งเสริมคุณธรรม โดยบุคลากรได้จัดเตรียมอาหารคาวหวาน นำปิ่นโตไปถวายเพลพระ สวดมนต์ ฟังเทศน์ และได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ส่งผลให้จิตใจผ่องใส บริสุทธิ์ เกิดความสงบสุขในจิตใจ รู้จักแบ่งปัน โอบอ้อมอารี เกิดความสามัคคี มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน หลักคุณธรรม ห้า ประการด้านพอเพียง มีการดำเนินโครงการและกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมสร้างการรับรู้การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติงาน โดยมีการเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งส่งผลให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจในการนำหลักองค์ความรู้มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติงานมากยิ่งขึ้น เช่น บุคลากรได้ร่วมกันปรับพื้นที่ริมรั้วเป็นแปลงปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานที่สำนักงาน หรือที่บ้าน กิจกรรมการปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง โดยการจัดทำแปลงผักเพื่อให้บุคลากรทุกคนรับรู้เข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมลดการใช้ถุงพลาสติก แก้วน้ำพลาสติก และกล่องโฟมในการดำเนินชีวิตประจำวัน กิจกรรมลดการใช้พลังงานในสำนักงาน เกิดการสร้างและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้พลังงาน ตระหนักถึงความสำคัญในการประหยัดพลังงาน หลักคุณธรรม ห้า ประการด้านวินัย มีการดำเนินโครงการและกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมการเข้าแถวเคารพธงชาติในทุกวันจันทร์ ทำให้บุคลากรมีจิตสำนึกความตระหนัก เกิดความภาคภูมิใจในการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมการแต่งกายด้วยเครื่องแบบสีกากีในทุกวันจันทร์ทำการ โดยมีแนวคิดพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี มุ่งเน้นให้ข้าราชการ มีระเบียบวินัย เคารพกฎกติกาของการอยู่ร่วมกัน ทั้งในด้านคุณธรรม จริยธรรม และเป็นการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีในด้านการแต่งกาย หลักคุณธรรม ห้า ประการด้านสุจริต มีการดำเนินโครงการและกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ เพื่อให้บุคลากรในสังกัด มีจิตสำนึก ตระหนักรู้ สามารถแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม มีความละอายต่อการกระทำผิด มีพฤติกรรมซื่อสัตย์สุจริต ไม่เพิกเฉยหรืออดทนต่อการทุจริต กิจกรรมการประกาศเจตจำนงสุจริตประจำปีและนโยบาย No Gift Policy โดยบุคลากรได้เข้าร่วมกิจกรรมและรับทราบนโยบายร้อยละหนึ่งร้อยและบุคลากรในสังกัดมีค่านิยมสุจริต ตระหนักรู้ สามารถแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม ไม่รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดในขณะก่อนหลังปฏิบัติหน้าที่ และไม่เพิกเฉยหรืออดทนต่อการทุจริต หลักคุณธรรม ห้า ประการด้านจิตอาสา มีการดำเนินโครงการและกิจกรรมดังนี้ โครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ซึ่งประกอบด้วย กิจกรรมที่หนึ่งจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา จิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ จิตอาสาภัยพิบัติ จิตอาสาเฉพาะกิจเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ร่วมกับหน่วยงานราชการและชุมชนวัด กิจกรรมที่สองจัดกิจกรรม Cleaning Day ในสำนักงานอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง หลักคุณธรรม ห้า ประการด้านกตัญญู กิจกรรมการมีส่วนร่วมในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่แสดงออกถึงความกตัญญูต่อแผ่นดินเกิด ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โครงการเทิดพระเกียรติพระบรมวงศานุวงศ์ ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาบุคลากรมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสถาบันหลักของชาติ